ไปดูการเพาะพันธุ์ปลาสัตว์น้ำนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการเพาะพันธุ์เลียนแบบธรรมชาติที่จังหวัดตรังค่ะ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำจืดตรังได้ปล่อยพันธุ์ปลาซิวข้างขวานเล็กนะคะ จากธรรมชาติ โดยวิธีเลียนแบบธรรมชาติ ลงสู่น้ำตกโตนน้อย หลังเพาะสำเร็จแล้วก็ได้ลูกปลาประมาณ 1,000 ตัวค่ะ ที่น้ำตกโตนน้อยในสวนพฤกษศาสตร์เขาช่อง หมู่ที่ 7 ตำบลช่อง อำเภอนายง จังหวัดตรัง นางสุวรรณดี ขวัญเมือง ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรัง ได้ร่วมกับนายอำเภอนายง ประมงจังหวัดตรัง หัวหน้าสวนพฤกษศาสตร์เขาช่อง และประชาชนในพื้นที่ร่วมการปล่อยพันธุ์ปลาซิวข้างขวานเล็ก ปลาสุลต่านและปลากระแห รวมทั้งหมด 30,000 ตัวลงในน้ำตกโตนน้อย ซึ่งเป็นน้ำตกที่อยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ของสวนพฤกษศาสตร์เขาช่อง และป่าต้นน้ำที่เหมาะแก่การปล่อยปลาหายาก เพื่อให้มีการขยายพันธุ์ตามแหล่งน้ำธรรมชาติสำหรับปลาซิวข้างขวานเล็ก เป็นปลาขนาดเล็กที่ใกล้สูญพันธุ์ เนื่องจากได้รับความนิยมนำไปเลี้ยงในตู้ และเป็นที่ต้องการของตลาดปลาสวยงามทั้งในและต่างประเทศ ลักษณะทั่วไปมีขนาดเล็ก ความยาวประมาณ 2-3 เซนติเมตร ลำตัวแบน ข้าง สีน้ำเงินอมส้ม ท้องสีขาวเงิน ครีบสีเหลืองส้มนะคะ เกล็ดขนาดเล็ก ตากลมสีดำ รอบนอกสีขาว มีแถบสีดำคล้ายขวานข้าง ลำตัวทั้งสองข้าง พบแพร่กระจายตามแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยในประเทศไทยพบได้มากที่จังหวัดตรัง และเป็นปลาที่กินพืชและสัตว์เป็นอาหาร เช่นตัวอ่อนแมลงเล็กๆ และพืชน้ำรวมทั้งแพลงก์ตอนต่างๆ
ด้านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรังนะครับ กล่าวว่าปลาซิวข้างขวานเล็กเป็นปลาสวยงามที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูง จากการสำรวจพบว่ามีชาวประมงจับนำไปขายเป็นปลาสวยงามในราคาตัวละ 3-5 บาท ทำให้ปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติลดน้อยลง จึงได้มีการรวบรวมพันธุ์ปลาซิวข้างขวานเล็กจากธรรมชาติ มาเพาะพันธุ์โดยวิธีเลียนแบบธรรมชาติ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ แล้วก็ให้ปลาซิวข้างขวานเล็กเนี่ยได้ขยายพันธุ์สืบพันธุ์เพิ่มปริมาณในพื้นที่ธรรมชาติในอนาคตต่อไปด้วย